Ladies and gentlemen, welcome back to Muay Thai Fighter. And now let's move on to our third fight, Uzbekistan versus Lebanon.
คู่นี้ชกในพิกัด ห้าสิบเก้า กิโลกรัมนะครับ Introducing a fighter fighting out of the blue corner representing Uzbekistan, twenty-one years of age, he training at Vina Muay Thai Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Esit Rusiev.
Ladies and gentlemen, introducing an Uzbekistan warrior fighting out the blue corner, Aziz Lusiev.
And his opponent in the red corner, representing Lebanon, nineteen years of age, he training at Pet Saman Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Oman El Halabi.
Ladies and gentlemen, introducing a Lebanese warrior fighting out of the red corner, Omar El Halabi.
มวยไทยไฟเตอร์ประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม สิงหาคมครับ เราเดินทางมาถึงคู่ที่ สาม ของรายการและเป็นคู่แปลกนะครับ โดยนำนักชกจากเลบานอนจะเจอกับอุซเบกิสถานนะครับ โอมานเอลฮาลาบีครับจากเอมันจากเลบานอนครับ ห้าสิบเก้า กิโลกรัมจะเจอกับเอซิสลูซิเยฟนะครับจากอุซเบกิสถานครับ
นักชกจากอุซเบย์ครับเอซิสลูซิเยฟ ปีนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับวัยกำลังแกร่ง เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่วีนัมมวยไทยครับ วันนี้ต้องเรียกว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ของเมืองพัทยาครับเจอกับนักชกจากค่ายเพชรสมานก็คือทางด้านโอมาเอลฮาลาบีนักชกจากเลบานอนครับวัย สิบเก้า ปี เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรสมานครับโดยมีทางด้านยูเซฟ เพชรสมานครับเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย
โอ้สองค่ายนี้นี่ทำมวยต่างชาติแข็งแรงแข็งแกร่งเลยครับ และต้องบอกว่าผลผลิตของค่ายมวยเพชรสมานและก็ค่ายมวยวีนัมมวยไทยนั้นการันตีถึงผลงานได้ดีครับ มีคุณภาพแน่นอนครับ และวันนี้โคจรมาเจอกันเองนะครับ ปกติแล้วจะต่อยกับนักมวยไทยครับ แต่วันนี้นี่ทางทีมงานโปรโมเตอร์นั้นจัดคู่แปลกๆให้แฟนมวยทางช่องนาว ยี่สิบหก ได้ชมกันนะครับ
ก็ตอนนี้ก็เพิ่มความหลากหลายมากขึ้นครับ เป็นการพบระหว่างนักชกต่างชาติด้วยกัน ซึ่งในอนาคตครับประมาณต้นเดือนหน้าก็จะมีนักชกต่างชาติเจอกันเองครับ ระหว่างทางด้านเมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมนครับพบกับจันนาจากกัมพูชา
อืม โอ้เป็นคู่มวยในฝันที่หลายๆคนต้องการชมเลยครับอ่า
เป็นนโยบายของทางด้านประธานครับคุณนวัฒน์ต่อเจริญสุขที่ต้องการเน้นความหลากหลายมากขึ้นครับ
พยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับโอมานอ่าเอซิสทีไว้ โอ้ความสูงความยาวของเอซิสนั้นดูครับ แม้ว่าจะย่อตัวลงมาแล้วนะครับ โอมานพยายามจะเล่นงานฐานล่างเจอเอซิสทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองเลยครับ เอซิสล็อกในได้เหน็บด้วยเข่าโอ้พยายามจะเน้นที่เข่าขวาแล้วครับเอซิส
แหมลูกความเร็วหรือว่าลูกฉาบฉวยนี่ทางนั้นเอซิสดูว่าเข้าออกรวดเร็วกว่าครับแต่ต้องมาดูลูกหนักของโอมานก่อน
อืมโอ้ดูครับนักชกจากอุซเบกิสถานพยายามจะสร้างจังหวะให้กับตัวเองโอมานขยับเข้ามาเจอถีบหน้าเลยครับบาทาลูกพักไปแล้วล็อกในเหน็บด้วยเข่าขวากดลงมาแล้วเหน็บครับอาศัยความถี่ในการออกอาวุธเลยครับสำหรับเอซิส
นี่แหละครับประเภททางด้านอุซเบกิสถานสไตล์ครับแหมประเภทเข้าออกรวดเร็วประเภทมวยไทยสมัครเล่นต้องดูครับแบบนี้แหละครับต่อยทำแต้มฉาบฉวยเอาแต้มครับ
ต้องบอกว่าสไตล์รัสเซียสไตล์อุซเบกิสถานนั้นเข้าเร็วออกเร็วเลยครับแล้วพอเวลาคู่ต่อสู้มีอาการให้เห็นนี่แกมาเป็นชุดเลยครับโอ้เจอศอกของโอมานเข้าไป
โอมานไม่เล่นด้วยครับอาศัยลูกหนักลูกเนื้อเนื้อเน้นเน้นเข้าเข้าทำ
โอมานนั้นจากค่ายมวยเพชรสมานนะครับในขณะที่เอซิสนั้นจากค่ายมวยวีนัมมวยไทย
นี่ครับเป็นดาวไม่เมตของเมืองพัทยาครับ
พยายามจะเน้นที่หมัดมากขึ้นเลยครับโอมานขยับเข้ามาเอซิสวางแข้งขวาแล้วกดคอไว้ล็อกในจังหวะล็อกในแกกดอยู่เลยครับดูครับกดแล้วพยายามจะเหน็บด้วยเข่าขวาโอมานสอดได้แล้วเสียบด้วยเข่าขวาคืน
โอ้เป็นมวยที่จับในได้เรียกว่าเนียนตาครับทางด้านนักชกฝ่ายน้ำเงินเอซิสจังหวะกระทุ้งนี่ดูว่าแม่นี่แหละครับมวยไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อือหือโยมาทีบอีกแล้วครับดูครับจังหวะบาทาลูกพักแล้วทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองว่าหลุดหลวมไม่ได้ครับโอ้โหดูครับแกต่อยแบบผ่อนคลายเลยครับเอซิส โอมานพยายามจะเล่นเกมเอซิสล็อกในได้พยายามจะกดคอไว้
มาดูว่าลูกพลิ้วของเอซิสกับลูกหนักของโอมานี่สุดท้ายใครจะเป็นฝ่ายคว้าชัยกลับค่ายครับ
อือหือโอ้โหแล้วแกเข้าเร็วออกเร็วแล้วครับทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองแล้วดูครับจังหวะฉกฉวยเข้าทำทำได้ดีแล้วอ่า เสียหลักไปเองครับ
ทีมงานสั่งบอกให้มีศอกเสริมด้วยครับเอซิสเอาละครับเพิ่มความหลากหลายอีกชั้นหนึ่ง
ขยับมาพยายามจะทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง แล้วประธานลูกพักล็อกในได้แม่โอลันพยายามจะ ฟันด้วยศอกเลยครับโอมาน หมดยกที่หนึ่งครับ
Muay Thai Fighter.
ท่านผู้ชมกลับมาที่แม็กซ์สเตเดียมกันอีกครั้งครับฝ่ายแดงนั้น นักชกจากเลบานอนครับฝ่ายน้ำเงินนั้นนักชกจากอุซเบกิสถาน เอซิสจากอุซเบกิสถานนั้นพยายามจะใส่จังหวะความเร็วแล้วครับเข้าเร็วออกเร็วไว้ตีหัวเข้าบ้าน แล้วลูกทีเด็ดของแกอยู่ที่บาทาลูกพักครับแล้ววงในกดแล้วพยายามจะเหน็บไปเรื่อยครับเข่าขวา นี่ครับพยายามจะเน้นที่ศอกเลยครับโอมาน เจอศอกสวนเหมือนกันครับเอาแล้วก็ว่ากันต่อครับยกที่สองครับ
มาชมกันต่อครับ ยกนี้นี่เกมดุเดือดขึ้นแน่นอนครับต่างฝ่ายต่างแลกหมัด ขยับเดินเบียดครับโอมาโอ้ยจับในได้ มือที่ล้มลงไปครับไม่ไปแล้วลุกขึ้นมาสู้ต่อ
อือหือ โอมานพยายามจะเร่งเกมแล้วครับเอซิส ล็อกในได้โอมานพยายามจะสวนด้วยศอกปักด้วยศอกขวาเอาละครับจังหวะเสียบด้วยเข่าซ้ายและปักด้วยศอกขวา หนีไม่ออกเหมือนกันครับเอซิส
แลกอยู่ที่มุมแดงครับหน้าบ้านของโอมานนะครับแอบเขตล้มลงไปอีกเริ่มทำได้ครับเริ่มเห็นผลงานแล้วทางด้านโอมาน
อือหือ ลงทุนก่อนแล้วค่อยผ่อนคืนทีหลังแล้วครับโอมานนี่ครับ จังหวะล็อกแล้วเททิ้ง ขยับเข้ามาเจอหมัดหนึ่งสองแล้วพยายามจะถีบครับ
นี่แหละครับเอซิสโดนเข้าไปนี่สเต็ปขาเริ่มหายไปครับลูก footwork เริ่มหาไม่เจอครับผิวไม่ค่อยออกแล้วตอนนี้เอซิส
โอมานนั้นเล่นงานบริเวณลำตัวแล้วลงล่างขยับเข้ามาทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองแล้วปักด้วยศอกขวา พยายามจัดเน้นๆแล้วครับโอมาน เอซิสล็อกได้กดได้โอมานขวางแล้วเสียบด้วยเข่าขวาคืน
เอาละครับตอนนี้เป็นฝ่ายโอมานครับจับในเด้งตีได้ดีกว่าเอซิสตอนนี้แม่เกิดอะไรขึ้นครับไปเหยียบสายไฟที่ไหนมาหรือเปล่าครับช็อตไปดื้อ
อือหือ โอมานขยับมาปักด้วยศอกขวาโอ้ยจังหวะโดนแล้วดูครับเออ ระบบการเคลื่อนไหวนี่ต้องบอกว่า เออ เริ่มที่จะช้าลงแล้วครับเอซิสโอมานทิ้งด้วยหมัดซ้ายเติมด้วยหมัดขวา เดี๋ยวมันพยายามจะบาทาลูกพักได้เจอหมัดเลยครับ
เอาละครับตอนนี้จี้ถึงตัวแล้วโอมานเริ่มทำได้เริ่มพอใจในผลงานครับ เดินจี้เดินเบียดเข้าไปอีกจับบนหนตีเอซิสว่ายังไง
โอ้โหโดนเข้าไปนี่ออกอาการให้เห็นแล้วครับเอซิสประมาณทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองพยายามจะเบียดเข้ามา วางแข้งซ้ายหน้าโอ้โหเนื้อเนื้อเลยครับดอกนี้เออหลวมไม่ได้ครับเอซิสหลวมปั๊บนี่โอมานแกลงโทษทันที
มาแล้วครับลูกหนักเริ่มทำงานครับทางด้านโอมานเอซิสพยายามใช้สายตาพยายามหาเหลี่ยมหาช่องเข้าทำยังผิวไม่ออกยังหมุนออกตีไม่ได้ครับทางด้านเอซิส
อือหือเอาแล้วครับเอาคืนด้วยเข่าขวาบ้างครับเอซิสโอมานพยายามจะเน้นที่ศอกซ้ายกดลงมาพยายามจะขวางหน้าไว้
เอาละครับ บริเวณ ข้างเอ่อกับ ขมับซ้ายนี่มีรอยปูดเล็กน้อยครับทางด้านโอมานแต่ไม่เป็นไรครับ บาดแผลแค่นี้นี่ไม่เท่าไหร่ครับ ขยับโอ้ยหัวแข้งขวาเข้านอกมาอีก
โอ้พยายามจะรอจังหวะสวนด้วยศอกขวาแล้วครับเอซิสโอมานไม่สนแล้วครับขยับเข้ามาพยายามจะเน้นที่ฮุกซ้ายแล้วก็พยายามจะเติมด้วยศอกล็อกในได้ปักด้วยศอกขวาทันที
โอ้ยกนี้ทางด้านโอมานนี่มีศอกสลับครับดูว่าเป็นของแสลงสำหรับเอซิสหรือเปล่าครับแม่โอ้ยโดนอีกแล้วครับโอ้โหโดนเยอะครับวันนี้ หมดยกที่สองครับพักสักครู่
Muay Thai Fighter.
กลับมาที่แม็กซ์สเตเดียมกันอีกครั้งครับโอ้โห ยกที่ผ่านมาโอมานพยายามจะเร่งเกมแล้วครับและทำในเกมของตัวเองได้ดีครับโดยเฉพาะหมัดและก็ศอกจังหวะวงในก็พยายามจะเน้นที่ศอกแล้วครับ เล่นงานเอาเอซิสนั้น ล้มลุกคลุกคลานไปเลยครับแต่ก็พยายามจะโต้ ไม่ว่าจะเป็นเข่าหรือว่าเป็นลูกบาทาลูกพักนะครับ แต่นี่ครับจังหวะ แข้งขามันอ่อนแล้วครับเจอศอกขวาเข้าไป เอาแล้วก็ว่ากันต่อครับยกที่สามครับ
เอาละครับผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบกันคนละยกครับต้องมาตัดสินกันในยกสุดท้ายอีกสามนาที
โอ้โหพยายามจะอาศัยความเร็วบ้างแล้วครับเอซิลถึงน้ำหมัดหนึ่งสองแล้วพยายามจะตีหัวเข้าบ้านครับมีลูกถีบโอมานเบียดเข้ามาล็อกใน กรรมการต้องแยกออกมา
เอซิสดูแม่เน้นอาวุธมากขึ้นครับเอซิสยกที่แล้วรับไปเยอะต้องพยายามเรียกคะแนนขึ้นเอาแล้วครับทำได้แล้วแม่ ต้องมาดูกันครับยังต้องดูกันยาวๆครับมวยคู่นี้
อือหือ ไม่ได้หนีเยอะแล้วครับเอซิสปักด้วยศอกซ้ายคือพยายามจะอาศัยจังหวะเข้าทำฉกฉวยแล้ว วนออกมากดคอลงมาแล้วเสียบด้วยเข่า เสียบด้วยเข่าขวาเสียบด้วยเข่าซ้ายเสียบด้วยเข่าขวาโอ้โหดูครับโอมานพยายามจะโต้ด้วยเข่าขวาเหมือนกัน
เอาละครับเป็นชุดใหญ่ๆของเอซิสครับแม่ ทำได้แล้วโอ้โหแล้วทำได้ดีครับยกนี้
อือหือ
ชุดใหญ่ๆเริ่มฉายอีกแล้วครับ
โอ้เหมือนกับว่าประเภทอ่อนนอกแข็งในครับ เออ โอ้โห เจอเอซิสถีบบ้าง ต่อยหมัดบ้างแล้วก็วนออกหนีออกข้างนี่เล่นเอาโอลานนั้นปวดหัวเลยครับ
เอาละครับสืบเท้าเข้าหาโอมานเอซิสแหม่สู้พลางถอยพลางครับขยับมาวางต่อยหมัดขวาเข้าเป้าอันโอนตอนนี้ผู้พิชิตความเจ็บปวดครับตอนนั้นฝ่ายแดงไม่สนใจครับผิดถูกออกไปเรื่อยครับทางด้านโอมาน
โอ้โห อาศัยลูกเนื้อๆจะแจ้งนะครับเล่นงานเอาเอซิส พอเหนื่อยนี่ระบบการเคลื่อนไหวช้านี่โอมานแก เร่งเกมลงโทษเลยครับ
ต้นเกมยังไล่ไม่ทันครับรอจังหวะที่เอซิสเริ่มผ่อนแรงลงไปนี่โอมานเอาคืนแล้วตอนนี้โอ้โหลูกนี้กระทุ้งหนักๆมารับเข่าขวา
โอ้กดลงมาเสียบเลยครับเข่าขวาของโอมานเมื่อกี้เล่นงานเอซิสที่ออกการสะดุ้งให้เห็นเลยครับอ้าวมาแล้วก็แค่ขวา จังหวะต่อยหมัดน่ ป้องกันตัวอย่างเดียวนี่ไม่เป็นผลดีเลยครับเอซิส
มีจังหวะต้องออกครับมีจังหวะต้องคอยโต้คอยสวนโดนศอกของโอมานเข้าไปอีกครั้งเอซิสจับบนได้สะดุ้งโยกไปโยกมาแม่ยังตีไม่ได้กรรมการแยกออกมา
โอมานยังเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วตัดล่างเททิ้งไปเลย
แม่เข็นล้มลูกนี้แม่ลุกช้าแล้วครับทางด้านเอซิส
กดไหนแล้วพยายามจะเน้นที่เข่าครับ เอซิสเหน็บด้วยเข่าขวาโอมานปักด้วยศอกขวาทันที เอาละครับจังหวะขวางหน้าของโอมานโอ้โหดูครับเอซิสแข้งขามันอ่อนเลยครับเจอลูกนี้เข้าไป
กดไปกดมานี่ทางด้านเอซิสนี่แข้งขามันอ่อนครับเอาอีกแล้วลูกนี้ หมุนอยู่ที่มุมแดง
พยายามจะปักด้วยศอกขวา เติมด้วยหมัดซ้ายเลยครับโอลานเอซิสพยายามจะโต้ด้วยเข่า ครบสามยกครับ ดูครับจังหวะต่อยหมัดหนึ่งสองต้นยกที่ออกมาแม่ทำเกมได้ดีครับเอซิส มีหมัดหนึ่งสองแล้วปักด้วยศอกซ้ายและจังหวะบาทาลูกพักทำได้ดีกดในกดลงมาแล้วตีครับ พยายามจะซอยเข่าแต่ดูครับจุดเปลี่ยนของเกมเจอหมัดเข้าไปนี่โอนไปเอ็นมาแล้วเจอเข่าขวาดอกนี้ครับโอ้โหกระทุ้งดังไปถึงอุซเบกิสถานเลยครับ โอมานแล้วจากนั้นนี่เป็นฝ่ายเล่นงานเอาเอซิสนี่ ตุบปัดตุบเป๋แล้วครับเอาแล้วครับไปว่ากันต่อบนเวทีครับ
Alright, ladies and gentlemen, it's time to check out the fighter prize.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย เจ็ดวัน เก้า รายการ บน Facebook Max มวยไทย และบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Mobile App. Download now on iOS and Android.
Fighter for blue and red corner Max Muay Thai Mobile App.
Both fighter reach one hundred degrees and blue corner reach ninety degrees, so they both receive fighter prize.
After three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner, Omar El Halabi.